ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม้ผลปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะครูหญิงพาเด็กๆมาที่สวนเพชรบุระนะคะ วันนี้เราจะมาดูต้นไม้ใหญ่กันค่ะเด็กๆอ่าลองดูฝั่งด้านขวามือของเด็กๆนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้นะคะ ใหญ่มากสูงใหญ่มากเลยนะคะอ่านะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ที่สวนเพชรบุระนะคะ ซึ่งนะคะต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะ มีประโยชน์นะคะ อย่างแรกก็คือช่วยให้ความร่มรื่นนะคะ ให้เราแบบหายใจได้สดชื่นแล้วก็เต็มปอดด้วยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูลักษณะต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นไม้ต้นนี้เด็กๆลองดูสิคะนะคะ ลองดูนะคะว่าเป็นต้นอะไรนี่นะคะอ่ะมาดูกันนี่นะคะ นี่ก็คือลำต้นนะคะนี่ตรงนี้ที่สวนเพชรบุรีนะคะเขาจะเอาสายไฟสายไฟเนี่ยนะคะ ลูกพันที่ลำต้นของต้นไม้ เพื่อว่ากลางคืนนะคะ เปิดไฟขึ้นมาก็จะเห็นต้นไม้สวยๆมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมีอายุเก่าแก่น่าจะเกือบร้อยปีแล้วล่ะค่ะลูกนะคะ ต้นนี้นะคะคือต้นมะขามนะคะอ่ะเด็กๆลองดูใบของต้นมะขามกันนะคะ นี่เด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นมะขามนะคะเป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะนี่คือต้นมะขาม เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ค่ะอ่าต้นนี้นะคะคือต้นมะม่วงค่ะนะคะอ่าเมื่อเด็กๆดูใบของต้นมะม่วงแล้วนะคะ จะมีใบที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีผลนะคะ มีที่มีใบที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าของใบต้นมะขามนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้มาอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆหลายๆต้นนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ แล้วนอกจากที่จะให้ความสดชื่นแล้วนะคะ ก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้านกนะคะ ที่อยู่อาศัยของเจ้ากระรอกนะคะ แล้วก็สัตว์อื่นๆตัวเล็กๆนะคะ เช่นมดนะคะ อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของต้นไม้เมื่อนะคะ มีดอกมาแล้วนะคะ ก็จะมีผลมาอีกด้วยนะคะ เหมือนต้นมะขามนะคะ เมื่อมีดอกมะขามแล้ว ก็จะมีลูกมะขามมาให้เด็กๆได้รับประทานด้วยนะคะ วันนี้ครูหญิงพามาสำรวจนะคะ ที่สวนนี้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของเรานั่นเอง ถ้าเด็กๆนะคะ ได้มีโอกาสได้มาโรงเรียนนะคะ ได้มาเรียนหนังสือนะคะครูหญิงอาจจะพามาดูแบบของจริงเลยก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกในห้องเรียนกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่ครูหญิงพาเด็กๆไปดูต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่สวนเพชรบุรีมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำใบงานกันนะคะเอาละค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะ ใบงานที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นต้นไม้แบบนี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะ นี่นะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะ ในคำสั่งเขาบอกว่าส่วนประกอบของพืชอ่านคำตามคุณครู แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะอ่ะดูส่วนประกอบอันแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ที่เป็นก้านขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่าลำต้น ลำต้นนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าใบ ใบ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นดอก ดอก แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ผล ผลนะคะ ผลนี้น่าจะเป็นพริกแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่ามีรูปร่างแบบว่าเรียวๆยาวๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ราก รากนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอธิบายว่านะคะ ใบไม้ได้แสงแดดไปปรุงอาหารให้ต้นไม้นี่ ใบไม้ตรงนี้นะคะ เมื่อเจอแสงพระอาทิตย์นะคะ ส่องลงมานะคะ ก็จะปรุงอาหารนะคะ พอได้อาหารเรียบร้อยก็จะส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นได้นะคะ รากอยู่ใต้ดินช่วยดูดซึมน้ำไปเลี้ยงลำต้น นี่รากอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในดินค่ะนะคะ ก็ช่วยดูดซึมน้ำนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้น ขึ้นมาเลี้ยงลำต้นแบบนี้นะคะ นี่คือรากนะคะ เมื่อลำต้นโตก็จะมีดอกนะคะ เมื่อลำต้นเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีดอกแบบนี้ค่ะ เป็นดอกนะคะ แล้วก็ดอกจะเติบโตกลายเป็นผลนะคะ พอดอกนะคะ โตไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีผลนะคะ อ่า ดอกไม้ก็จะร่วงลงนะคะ แล้วก็จะมีผลขึ้นมาตามมาแบบนี้นะคะ ผลมีเมล็ด ถ้านำเมล็ดไปปลูกก็จะได้ก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ ใช่แล้วค่ะ ในผลนี้ก็จะมีเมล็ดเล็กๆนะคะ ถ้าเราเอาเมล็ดไปปลูก เราก็จะได้ต้นไม้เพิ่มอีกหลายๆต้นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เขียนสัญลักษณ์ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนี้มาหนึ่งรูปค่ะ เอาละค่ะ เมื่อทำใบงานเรื่องต้นไม้ไปเรียบร้อยนะคะ ได้เวลาที่เด็กจะได้มาฝึกกล้ามเนื้อมือในการขีดเส้นค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึงเส้นที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ เป็นเส้นนี้เลยค่ะ ยิงปืนนะคะ ยิงปืนนะคะ ส่วนของครูหญิงจะเป็นแบบนี้ค่ะ เรือนะคะ เรือพุ่งมาด้านนี้ค่ะ พุ่งไปด้านขวาของเด็กๆนะคะ พุ่งไปด้านขวาปึ๊บนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนมันจะ ลากจากจุดนี้แล้วก็ถอยหลังมาแบบนี้นะคะอ่ะเราลองมาเขียนดูนะคะ จับดินสอให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มั่นคงค่ะ ลากเลยนะคะ ลากยาวถอยหลังแบบนี้ค่ะ ลากยาวถอยหลังนะคะ ทำช้าๆนะคะ ลากยาวถอยหลังแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนเด็กๆนะคะ ก็จะได้ทำในรูปนี้นะคะ รูปยิงปืนนั่นเองนะคะ เหมือน เหมือนที่ครูหญิงทำเลยค่ะ ลากยาวถอยหลังแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ระบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อแล้วก็สัญลักษณ์ ถ่ายรูปคู่กับผลงานนี้มาอีกหนึ่งรูปนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหญิงลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปสำรวจต้นไม้นะคะ แถวๆบ้านเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ